สวัสดีค่ะ สวัสดีสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๊กมาอยู่ที่ทุเรียนแปลงใหญ่ ปาล์มแปลงใหญ่ เยอะแยะมากมาย สุดลูกหูสุดลูกตานะ ที่ภูเขาแห่งนี้นะคะ ก็ จะมาทดลองนะคะ ระบบ ไอ เอ ที นะคะ มาดูแลนะคะ เกษตรกรที่ยังใส่ปุ๋ยไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี และต้องการที่จะปรับปรุงโครงสร้างดินวันนี้นะคะ เราก็มีเครื่อง Soil พี เอช Meter นะคะ มาตรวจดินก่อนแล้วมาปรับปรุงโครงสร้างดินเพื่อที่จะทำให้ดินเนี่ยมีชีวิตนะคะ แล้วดินจะเลี้ยงพืชเอง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะพืชไม้ผลทุเรียนยางปาล์มค่ะ เยอะแยะมากมายที่ตอนนี้นะเกิดปัญหานะคะเรื่องดินเสื่อมค่า วันนี้นะคะ ระบบ ไอ เอ ที ได้เข้ามาใกล้ชิดกับเกษตรกร ได้เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ได้เข้ามาปรับปรุงโครงสร้างดินค่ะ วันนี้ก็เป็นตัวแทนนะคะของระบบ ไอ เอ ที ค่ะ ได้มาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเราเจอเคส ตัวอย่างตรงนี้นะคะ ก็จะเกิดแมลง เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แมลงอะไรนะคะ
โรคกุหลาบ
ด้วงกุหลาบ ตัวตัวมันเป็นยังไงคะดูสิ
เอ่อตัวนี้มันหายไปหมดแล้ว
<laughs> แต่ใบมันไม่สวยนะคะ
นี่ร่องรอยมันมีอยู่
ที่ เออมันมีร่องรอยนะคะ ใบไม่สวยแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เราก็ให้พี่พี่มาร์กนะคะ แร่ซิลิก้าของเรานะคะ มาช่วยจัดการนะคะ วันนี้ก็ได้ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำก็ กะปริมาณเอานะ อันนี้ถุงสามโลเราก็ผสมได้อยู่ที่ประมาณห้าสิบลิตร น่าจะได้เนาะเราเราจะลองทดลองดูว่า จะลดทั้งใบเลย แล้วก็ให้ลงมาถึงโคนเนี่ย สักสักห้าต้นนะคะ ลองดูเลยค่ะ ลาดลงมาเลยพี่ ค่ะ ลาดที่จริง
จะไม่โต
เออไม่เป็นไรค่ะ เนี่ย พอลาดลงมาเนี่ย มันก็จะได้ทั้งใบทั้งต้น แล้วก็ได้ทั้งรากนะคะ นี่ก็ เป็นการใช้ได้ผลประโยชน์สูงสุด <laughs> ผสมน้ำแล้วก็ราดอ่าอันนี้อันนี้คือเอามา ทีนี้เดี๋ยวอ่าขั้นตอนต่อไปใส่ใส่ยูโรได้เลยค่ะ ใส่ยูโร พี่กะประมาณอ่าครึ่งโล ปลายทรงพุ่ม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกากถั่วกากงากากกาแฟตะกอนโรงเบียร์โดโลไมต์ฮิวมิกฮิวมัสนะคะอ่าอยู่ครบเลยนะคะธาตุอาหารนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็น ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ส่งออกญี่ปุ่นนะคะ ผ่าน การหมักอย่างดีนะคะ จากการ สรรสร้างพอไหมอีกได้นะเท่าไหร่ละกี่กรัมนะคะเมื่อกี้นี้
สี่
ฮะ
สี่กรัม
โอเคปลายทรงพุ่ม
ได้แล้วครึ่งกิโลกรัม
ทีนี้ขอ ขอหยวน ขอหยวนใส่ใส่ถังมาได้ไหมคะ ยกเลยโอเคขอหยวน หยวนนี่คือแคลเซียมแมกนีเซียมค่ะตัวนี้เลยค่ะเอ่อแคลเซียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่เลยนะตัวนี้นะคะเราจดทะเบียนนะคะเป็นปุ๋ยเคมีธาตุรองธาตุอาหารรองนะคะตรงนี้นะคะก็จะช่วยในการปรับค่า พี เอช ให้เป็นกลางนะคะแก้ไขกันอย่างนี้เลยค่ะที่ใส่สัก สามกำมือ ใส่กลางๆค่ะใส่กลางทรงพุ่มนะคะเพราะว่ามันจะได้ดึงปุ๋ยเก่าออกมาใช้ได้ตัวนี้ทำจะทำงาน
ไอ้นี่จ่าย
การดึงปุ๋ยเคมีที่ตกค้างใต้ดินได้ด้วยค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันจะปรับสภาพดินด้วยถ้าปรับ
ค่ะปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดินด้วยเนี่ยเราต้องเราต้องหว่านให้มันทั่ว
อ่าปรับสภาพดินตะกุยหน้าดินอ่าเอาเลยค่ะ
หว่านให้มันทั่วในในรัศมี
ค่ะ
พุ่มใบ
อ่ากลางทรงพุ่ม กลางทรงพุ่มได้เลยค่ะ อันนี้ปลายอันนี้กลางตัวหยวนกลางทรงพุ่มพี่พี่ อันนี้เอาตัวนี้ค่ะ
นั่นไอ้นั้นไอ้นั้นใช่แล้ว
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาตัวนี้
อ่าตัวนี้กลางทรงพุ่มนะคะตัวนี้จะไปปรับโครงสร้างดินนะคะแล้วก็ดึงปุ๋ยเคมีที่ตกค้างใต้ดินเนี่ยออกมาทำงานได้อีกนะคะทีนี้ อ่าพี่พี่เอามาร์คติ๊กติ๊กตัดให้แล้วเอามาร์คแร่ซิลิก้าโรยโคนให้หน่อย เพราะว่าผสมน้ำมานี่ยังไม่จุใจค่ะโรยโคนเลยค่ะโรยตั้งแต่โคนเลยโรยตั้งแต่โคน ถึงปลายทรงพุ่มนะคะตัวนี้นะคะจะไปกับไปจะไปกำจัดเชื้อราในดินนะคะไปปรับปรุงโครงสร้างดินไปเพิ่มนะการทำงานให้รากฝอยแข็งแรง ให้รากฝอยหาอาหารได้ดีทานอาหารได้ดีกินอาหารได้ดีเหมือนคนเรานี่แหละค่ะอ่าทีนี้นะคะตัวนี้นะคะมาร์กแร่ซิลิก้าเนี่ยจะไป ทำให้ผนังพืชแข็งแรงจะไปทำให้แมลงนะคะปากกัดปากดูดหรือหนอนหรือแมลงหรือเพี้ยต่างๆเนี่ยหนี ไม่ได้ทำให้เขาตายแต่ทำให้เขาหนีไปโดยที่เขาอยู่ไม่ได้นะคะก็นะคะต้นนี้นะคะก็เป็นเคสศึกษานะคะก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้ระบบ ไอ เอ ที นะคะให้เป็น เคส ศึกษาที่สุราษฎร์ธานีนะคะ เดียวตั้ง ไปได้ค่ะ โอเค ที่ใส่ได้เลยก็ได้
โอเคนี่ครับ
ไหนใส่กี่กำมือ
สี่กำมือ
สีแล้วเหรอ โอเค อันนี้ ยูโร
เร่งเหมือนกัน เร่งเร่งเหมือนกัน
แม่ค้าแข็งแรงเหรอ <laughs> โอ้ใส่ทั่วประเทศค่ะใส่ฟรีทั่วประเทศ ไม่ดีให้มันรู้ไป เดินทางทั่วประเทศใส่ฟรีด้วย ต้นนี้ก็ประมาณครึ่งโลใส่เยอะไม่เป็นไรอินทรีย์ อ่ะราดเลยค่ะ ราดทั้งใบเลยการที่ทำให้เอ่อได้ประโยชน์สูงสุดคือผสมน้ำราดโคนราดใบราดถึงรากถึง <laughs> ถึงใบได้โคนได้หมดเลย โอเค ตรงนี้จะไปทำให้ผนังพืชแข็งแรงนะที่มาของเราประโยชน์สูงสุดอ่า เอาไปผสมแล้วทาหน้ายางตายนึ่งได้ เอาไปผสมน้ำราดฉีดได้
อืม
แต่ถ้าเป็นเกษตรกรที่เขาประหยัดเขา save เนี่ยเขาจะไม่เขาเขาจะเอาน้ำใสๆใส่ถังฉีดแล้วก็แค่ฉีดแค่ฉีดน้ำใสๆก็ก็ได้ประโยชน์สูงสุดละแต่วันนี้เรารีบเราเร่งเลยผสมแล้วราดเลย <laughs> ต้นต่อไปค่ะ
เราใช้ถังแต่เราขีดแบบเต็มๆก็ได้
ค่ะ
โลอ่ะ
อันนี้คูน่าค่ะ
ใช่ไหม
ต้นอยากใส่ต้นที่ยังไม่ค่อยมียอดเท่าไหร่ในต้นนี้อย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
อ่ะต้นนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยต้นนี้ค่ะใส่คูน่า ใส่ทั้งหยวนยูโรมาไปได้ก็ได้เพราะว่า อ่าปรับโครงสร้างดินไปด้วยแล้วก็เร่งต้นกิ่งก้านใบไปด้วยต้นที่ไม่ค่อยโตใส่คูน่า
แบบนี้
ค่ะ เนี่ยไม่โตเนี่ย
เหมือนตัวนี้ครับ
ไม่แตกไม่โตไม่ตายได้หมดค่ะราด
เออ
ราดได้หมดไม่แตกไม่โตไม่ตายราดได้เลยค่ะ
โอ้
แล้วก็คูน่าเนี่ยให้ทดใส่เยอะไม่ได้นะคะตายนะ
นี่เหรอ
อ่ะมันคือยูเรียแท้ๆมันคือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แต่ของเราใช้ทดแทน
อ๋อ
อันนี้คือสูตรยี่สิบสองศูนย์สามทดแทนยูเรีย
พอแล้วพอแล้วสองกำมือพอ
ทั่วเปล่า
เพื่อแล้ว
เอาให้ทั่วนะ แล้วก็เอาหยวนยูโรมาร์กมาใส่เหมือนเดิมค่ะ
ถ้ามันเป็นยูเรีย
ค่ะมันคือยูเรียแท้ๆที่แหละแต่ของเราเนี่ยคือป้องกันการระเหิดระเหย ก็เลยต้องเอา อินทรีย์วัตถุมามาพอกพอกทั้งหมดสิบเจ็ดชั้น
เอ่อไอ้นี่เราใส่เจ็ดต้นนะ
ใส่ได้เลยค่ะละเวบริเวณนี้เดี๋ยวเราเอาป้ายมาปักไว้ โอเคราดแบบนี้เลย อ่าคูน่า อยากให้ทดลองต้นที่ไม่แตกไม่ตายไม่โต เราจะมาดูผลลัพธ์กันในระยะเวลาสิบห้าวัน <laughs> สิบห้าวันนะสิบห้าวันเราจะมาติดตามผลนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะให้เกษตรกรทุกทิศทั่วไทยนะคะที่ยังใส่ปุ๋ยไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีอยากจะมีความรู้อยากจะ เรียนรู้กับระบบ ไอ เอ ที นะคะว่าปรับปรุงโครงสร้างดินใช้อะไรบ้างนะคะอยากต้องการเร่งต้นกิ่งก้านใบใช้สูตรไหนดีค่ะทัก inbox นะทักแม่ค้าแม่ค้าจะไปใส่ให้ฟรีทุกสวนนะใส่เยอะไม่ได้นะคะเปลืองแม่ค้าเดินทางทั่วประเทศนะ <laughs> ค่าน้ำมันค่าโรงแรมก็หมดแล้วค่ะวันนี้นะคะก็ด้วยอุดมการณ์นะคะทำงานด้วยทัศนคติที่อยากให้เกษตรกรได้ผลประโยชน์สูงสุดด้วยระบบ ไอ เอ ที ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะที่ไลค์ที่แชร์นะคะที่กดติดตาม Subscribe ไว้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีช่องทางรายได้เสริมรับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใหม่นะคะมาอัปเดตกัน